กำเนิดไข่มุกมังกร ตอนที่สิบห้า องครักษ์ทั้งแปดพุ่งเข้าหาซุนหมีเล่อด้วยความเร็วดังพายุหมุน แต่ละคนเปล่งรังสีอำมหิต ดาบทั้งแปดเล่มกอบกลิ่นอายการฆ่าฟันรุนแรง ซุนหมีเล่อร่ายมนต์เบาๆ นิ้วเรียวยาววาดเป็นวง ฉับพลันนั้นก็เกิดแสงจ้าแสบในตา พุ่งจากกายเขาไปยังฝ่ายตรงข้าม มนต์นี้เพียงแต่ทำให้ศัตรูมองอะไรไม่เห็นไปชั่วขณะ ต้านการจู่โจมได้ชั่วคราว ไม่อาจทำอันตรายผู้ใดได้ เวทมนต์ทั้งหลายที่ซุนหมีเล่อเรียนมาก็ล้วนแล้วแต่มีไว้ปกป้องตนเอง ไม่สามารถทำร้ายใคร ทว่าวิชาขององครักษ์ทั้งแปดนั้นต่างออกไป แต่ละดาบที่ฟันมาล้วนแล้วแต่ฉับไว ดุดัน แม่นยำ หมายจะให้เขาถึงที่ตายให้จงได้ ซุนหมีเล่อชักม้าถอยไปด้านหลังอย่างรวดเร็ว ร่ายมนต์อีกบทหนึ่ง พ่นหมอกขาวพวยพุ่งจากปาก หมอกขาวนั้นพุ่งโจมตีองครักษ์ทั้งแปด ร่างของพวกเขาเหมือนมีน้ำค้างแข็งเกาะอยู่ชั้นหนึ่ง หนาวสะท้านจนไม่อาจกุมดาบอยู่ ต่างทยอยกันล้มลงกับพื้น เป่าชินอ๋องมองสถานการณ์เบื้องหน้าอย่างตระหนก รู้สึกอัศจรรย์เหลือประมาณ ข้างซุนหมีเล่อใช้มนต์เรียกแสงและน้ำค้างแข็งสองบทติดกัน ก็เสียพลังไปมาก จนเหือเย็นซึมจากหน้าผาก หมีเล่อ เจ้าทำให้ข้าประหลาดใจนัก เป่าชินอ๋องดึงกริชออกจากเอว กดลงไปบนลำคอของหวงอี คมกริชกรีดผิวเนื้อขาวราวหิมะเป็นรอยแดง หวงอีตระหนกจนร่างแข็งทื่อ ซุนหมีเล่อใจดำดิ่งลงทันที สายตาจับจ้องไปที่กริชเล่มนั้น ขอเพียงเป่าชินอ๋องตวัดมือเบาๆ นางก็จะลาลับไปสู่ปรโลก เจ้าพูดไม่ผิด ข้ากลัวเจ้าเป็นภัยคุกคามข้า ยิ่งพอพระบิดาตรัสว่า ทรงตัดสินพระทัยปล่อยเจ้าไปด้วยแล้ว รู้หรือไม่ว่าเจ้ายิ่งเป็นภัยคุกคามต่อข้ามากยิ่งขึ้นไปอีก เป่าชินอ๋องสังเกตว่าซุนหมีเล่อเริ่มมีอาการลมหายใจไม่ประติดประต่อ หางตาเหลือบมองทางองครักษ์ทั้งแปด ก็เห็นว่าน้ำค้างแข็งที่เกาะอยู่ ค่อยๆสลายไป มุมปากนั้นก็ยกสูง เผยรอยยิ้มสมใจ เขาคิดจะถ่วงเวลาให้นานขึ้น จึงยิ้มเย็นกล่าวว่า หลายปีนี้พระบิดางมงายแต่เรื่องอิทธิฤทธิ์เซียนเต๋าและยาอายุวัฒนะ โปรดฟังเรื่องที่ไหนมีนิมิตมงคลใดปรากฏ เชื่อเรื่องโหราศาสตร์เป็นนักหนา ต่อให้เป็นชาวบ้านร้านตลาดก็ยังเอาตัวไว้ถวายงานในวัง นับวันก็ยิ่งเหลวไหลโฉดเขลาลงทุกที ที่ทำนายลายลักษณ์วันนั้น เจ้าไม่ได้บอกหรอกหรือว่า ไม่เกินสามปี แผ่นดินเปลี่ยนเจ้า ก็สมควรเปลี่ยนได้เสียทีแล้ว องครักษ์ทั้งแปดเก็บดาบขึ้นอย่างเงียบเชียบ พุ่งกายเข้าหาซุนหมีเลอร์แล้วตวัดดาบดุดัน ซุนหมีเลอร์ไม่สนใจการโจมตีเหล่านั้น เขาตั้งสมาธิกับการใช้มือทั้งสองทำท่าทางซับซ้อน จากนั้นก็แยกมือออกไปสองทาง กำแพงน้ำขนาดมหึมาผุดขึ้นระหว่างสองแขน ภายในมีวงน้ำรินไหล สะท้อนเงาจันทร์เบื้องบน เขาควบอาชาทะยานหายเข้าไปข้างในกำแพง ก่อนจะสาบสูญไปนั้น คมดาบดุดันได้กรีดผ่านกายเขาไป เกิดโลหิตแดงสดพุ่งลงสู่พื้นดิน เป่าซินอ๋องและองครักษ์ทั้งแปดอ้าปากค้างตะลึงงัน ไม่อยากเชื่อว่าซุนหมี่เลอจะหายตัวไปเช่นนี้ ในชั่วพริบตานั้นเอง หวงอีก็ถูกมือที่มองไม่เห็นคู่หนึ่ง อุ้มหนีไป จังหวะเดียวกับที่กำแพงนั้นหายวับ ซุนหมี่เลอกับอาชา ก็พลันปรากฏอยู่หลังทุกคน เป่าชินอ๋องกับองครักษ์ทั้งแปดหันกลายกลับมาอย่างตระหนก เห็นหวงอีอยู่ในอ้อมอกของซุนหมี่เลอผู้อยู่บนหลังม้าเรียบร้อยแล้ว ซุนหมี่เลอเคี่ยนอาชาห่อตะบึง ผ่านถนนใหญ่ แล้วค่อยๆเลือนหายไปโดยไร้ร่องรอย สีหน้าของเป่าซินอ๋องขาวจนแทบจะกลายเป็นเขียว มือทั้งคู่สั่นเล็กน้อย หวงอีถูกนำตัวไปทั้งที่นางอยู่ด้านหน้าเขา หากซุนหมี่เลอคิดจะฆ่าเขา ป่านนี้ศีรษะเขาคงตกอยู่บนพื้นแล้ว สีหน้าขององครักษ์ทั้งแปดยิ่งเหมือนคนเห็นภูตผี คือดวงตาเบิกกว้าง อ้าปากค้าง พูดอะไรไม่ออกเลยแม้แต่คำเดียว จันทร์สกาวที่ดูราวจานน้ำแข็ง ก็ยังคงฉายแสงสาดส่องพื้นพสุธา ถนนใหญ่ว่างเปล่า มีลมเย็นพัดโชยมาแผ่วเบา นอกจากคราบโลหิตสีแดงเข้มบนพื้นหลายรอยแล้ว ก็ดูเหมือนว่าเมื่อครู่นี้ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้น อาชาของซุนหมีเลอวิ่งตะบึงไปกลางราตรี หวงอีที่อยู่ในอ้อมอกเขาสั่นสะท้าน นางร้องไห้เมื่อเห็นร่างชุ่มโลหิตของเขา ซุนหมีเลอหน้าขาวซีด เหือท่วมศีรษะ ทุกครั้งที่หอบหายใจ ก็จะกระอักโลหิตออกมาคำหนึ่ง ท่านเลือดออกมากขนาดนี้ จะเป็นอะไรหรือไม่ นางกอดเขาไว้แน่น ร้องไห้จนหัวใจแทบสลาย ไม่เป็นไร แค่บาดเจ็บภายนอกเท่านั้น เขาปลอบโยน แค่บาดเจ็บภายนอก แล้วทำไมถึงอาเจียนเป็นเลือด เพราะข้าใช้มนต์ชั้นสูงต่อกันหลายบท ทำให้หมดพลัง หมีเลอ ท่านอย่าเป็นอะไรไปเป็นอันขาด ท่านอย่าได้ อย่าได้ วางใจเถิด ข้าไม่ตายหรอก เขาหอบหายใจ ยกมือขึ้นเช็ดโลหิตสีแดงสดที่มุมปาก ทันใดนั้น เขาก็ระเบิดเสียงหัวเราะขึ้นอย่างไม่อาจทนต่อไปได้ ท่านหัวเราะอะไร นางงุนงง ข้าดีใจเหลือเกิน เขาซุกหน้าลงกับเรือนผมนาง ยิ้มอย่างสบายใจ ดีใจอันใด นางร้องไห้จนแทบจะขาดใจอยู่แล้ว เพราะข้าชิงตัวเจ้ามาจากมือเป่าชินอ๋องได้แล้ว เจ้าเป็นของข้าแล้ว ซุนหมี่เล่อหัวเราะเสียงดัง หัวเราะด้วยความรู้สึกพอเพียง หัวเราะอย่างมีความสุข หัวเราะอย่างกระหยิ่มยิ้มย่อง หวงอีมองตาค้าง ฟังเสียงหัวเราะนั้นอย่างงงงัน ดวงหน้าของนางค่อยๆปรากฏแววซาบซึ้งสุดประมาณ คนโง่ นางฟุบอยู่ในอ้อมอกเขา หัวเราะอย่างมีความสุขขึ้นมาบ้าง พอออกนอกด่านซันไห่กวน ซุนหมีเล่อก็พาหวงอีเดินทางกลับขึ้นเขาตามความทรงจำ หวงอีไม่เคยจากเมืองหลวงมาก่อน พอได้เห็นทัศนียภาพป่าเขา ตระการตาสุดลูกหูลูกตานอกด่าน ก็ชมเพลินด้วยความรู้สึกประทับใจ แม้จะเดินอยู่บนเส้นทางสายเดิม แต่อารมณ์ของซุนหมีเล่อกลับต่างกันโดยสิ้นเชิง คราวที่เข้าเมืองนั้นเร่งร้อนด้วยทั้งคณะเร่งเดินทาง ความรู้สึกประหวั่นมีมากกว่าความตื่นเต้น แต่คราวนี้เขากับหวงอีเดินทางอย่างไม่รีบร้อน ถือโอกาสชมทัศนียภาพสวยงามไปพลาง วันนี้ทั้งสองเดินทางผ่านทุ่งหญ้า เห็นคนกลุ่มใหญ่รวมตัวกันอยู่ ในที่ซึ่งปกติแล้วไม่มีผู้คนย่างกราย คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่สวมชุดสีสันงดงาม อาชาประดับด้วยดอกไม้ หรือพู่สีแดงประดับกระพวน พอย่างเท้าขยับก็จะมีเสียงกรุงกริ้งไพเราะ ซุนหมีเล่อรั้งบังเหียนม้า หยุดชมบรรยากาศแห่งความสุขนั้น เราไปดูว่าพวกเขาทำอะไรกันดีหรือไม่ เขาระงับความอยากรู้ไว้ไม่ได้ หวงอีที่ซุกอยู่ในอ้อมอกซุนหมีเล่อ ทอดตามองไป เห็นแพรแดงสะดุดตา เด่นอยู่กลางทุ่งหญ้าสีเขียวสด อดรู้สึกสนใจมิได้ ดี เราไปดูกันเถอะ นั่นเป็นขบวนรับเจ้าสาวของชาวทุ่งหญ้า นางดูออกแล้ว แต่ไม่ได้เอ่ยให้กระจ่าง คนสองคนกับอาชาหนึ่งตัว เยื้องย่างไปทางขบวนรับเจ้าสาว พอเข้าไปใกล้ พวกเขาก็เห็นชัดว่า หลังขบวนม้ามีอูฐซึ่งบรรทุกสินเดิมของเจ้าสาวมาเต็มหลัง แล้วยังมีแพะและวัวที่เป็นของส่งมาจากทางฝั่งเจ้าสาวอีกร่วมร้อยตัว ทุกตัวล้วนแล้วแต่ผูกแพรแดงไว้ บรรยากาศเริงรื่นมีความสุข พวกเขาพาสัตว์มากมายขนาดนี้เตรียมไปที่ใดกัน ซุนหมีเล่อมองขบวนใหญ่โตด้วยความประหลาดใจ แอบตามไปดูก็จะรู้เองไม่ใช่หรือ หวงอีก้มหน้ายิ้ม ผู้คนในขบวนซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นคนเลี้ยงสัตว์นั้น มีนิสัยใจคอเรียบง่าย พอเห็นพวกเขาก็กวักมือเรียกอย่างกระตือรือร้น พูดภาษาที่พวกเขาฟังไม่รู้เรื่อง ไม่รู้ว่าพวกเขาพูดอะไรกัน ซุนหมี่เล่อกล่าวอย่างขัดใจเล็กน้อย ดูท่าคงอยากชวนพวกเราเข้าร่วมด้วยกระมัง หวงอียิ้มแล้วยิ้มอีก ถ้าอย่างนั้นเราก็ตามไปเถิด ซุนหมี่เล่อตบม้าเบาๆ ตามขบวนรับเจ้าสาวไป แม้ว่าพวกเขาจะไม่เข้าใจภาษาของคนเลี้ยงสัตว์ แต่จากสีหน้ายินดีของแต่ละคนก็พลอยรู้สึกมีความสุขไปด้วย พอเดินทางมาช่วงหนึ่งก็มีขบวนม้าอีกขบวนปรากฏขึ้นด้านหน้า ผู้ควบขี่นั้นล้วนแล้วแต่เป็นสตรี พวกนางผูกแพรแดงไว้ที่หางเปีย ท่ามกลางหมู่เมฆสีแดง สตรีเหล่านี้พาพวกเขามายังทุ่งหญ้าที่ผูกกระโจมไว้ สตรีหลายนางชวนซุนหมีเล่อกับหวงอีลงจากม้า สตรีนางหนึ่งยิ้มเริงรื่นคะยั้นคะยอให้ซุนหมีเล่อดื่มสุราจอกหนึ่ง ส่วนอีกนางก็เอาแพรแดงมาผูกไว้ที่เปียของหวงอีบ้าง หวงอีรูปแพรแดงมันลื่นที่ปลายผมเบาๆ ช้อนตาขึ้นสบมองซุนหมีเล่อ ดวงตามีรอยยิ้ม สวยมาก ซุนหมีเล่อยิ้มให้นาง กุมมือนางไว้ในฝ่ามือตน มีคนก่อกองไฟไว้ที่หน้ากระโจม คนเลี้ยงสัตว์ที่ล้วนมีน้ำใจอารี ชวนพวกเขาทั้งสองมาร่วมดื่มกิน และดูการร้องเพลงเต้นระบำหน้ากองไฟ ตั้งแต่ต้นจนจบ ซุนหมีเล่อไม่เข้าใจว่าพวกเขากำลังฉลองอะไรกัน แต่หวงอีทราบดี นางอิงแอบแนบตนกับชายคนรัก จินตนาการว่าตนเองเป็นเจ้าสาว และคนเลี้ยงสัตว์เหล่านี้คือญาติมิตรที่มาร่วมแสดงความยินดี วิกาลสงัด คนทั้งหลายพากันนอนบนพื้นหญ้านั้นด้วยความเมาและเหนื่อยอ่อน ซุนหมีเล่อไม่คุ้นกับการดื่มสุรา จึงเมาเคลิ้มหลับไปนานแล้ว หวงอีนอนหนุนแขนซุนหมีเล่อ แหงนหน้ามองดวงดาวเต็มฟ้า หมีเล่อ คืนนี้ถือว่าเราแต่งงานกันแล้วนะ แม้นางจะไม่ได้ดื่มสุรา แต่หน้าก็แดงเรื่อ แต่งงาน ห้วงสมองของซุนหมีเล่อมึนงง คิดอะไรไม่ออก ไร้ปฏิกิริยาสนองตอบ ใช่แล้ว นางพลิกกายมา ลูบใบหน้าแดงเพราะฤทธิ์สุรา หมีเล่อ อย่าเพิ่งหลับ ลืมตาขึ้นก่อน ซุนหมีเล่อพยายามลืมตาขึ้น มองนางด้วยความรู้สึกมึนงง ช่วยข้าแกะแพรแดงนี้ออก นางกล่าวกระซิบ ซุนหมีเล่อมองนางอย่างงุนงง ไม่เข้าใจคำสั่ง เร็วเข้า นางดึงมือเขาขึ้นไปวางไว้ที่หางเปียของตน ซุนหมีเล่อดึงแพรแดงนั้นออกเบาๆ จากนั้นก็ฝืนต่อไปไม่ไหว หลับตาแล้วนอนหลับต่อไป หวงอียิ้ม พลางจุมพิตข้างแก้มเขา ก้มหน้าลงล้วงเอาเศษชายเสื้อสีขาว ที่ใส่ไว้ในถุงที่เอวนั้นออกมา จากนั้นก็ผูกผ้าสีแดงและสีขาวเข้าด้วยกันจนแน่นเป็นเงื่อนตาย นับแต่นี้นางจะอยู่ร่วมกับเขาตลอดไป ไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่พรากจากกันชั่วนิรันดร จบตอนที่ สิบห้า แล้วค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟัง ไว้พบกันตอนต่อไป